เตรียมประกาศผลแล้วสำหรับเงิน 10,000 ผู้สูงอายุเฟส 2 บ้านไหนมีผู้สูงอายุเตรียมตรวจสอบสิทธิ์กันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มนะคะสำหรับคลิปนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 8 มกราคม ปี 2568 ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะบุ๋มมาตามติดให้ค่ะสำหรับโครงการแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 2 ซึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 เฟส 2 สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ และตอนนี้นะคะกระทรวงการคลังนั้นนะคะ โดยกรมบัญชีกลางค่ะทำการประกาศนะคะ วันจ่ายเงินให้ในวันที่ 29 มกราคม 68 นี้นะคะ ผ่านระบบพร้อมเพย์นะคะ ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ซึ่งก่อนที่จะแจกเงิน 10,000 เฟส 2 นั้นนะคะ กระทรวงคลังก็จะเปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะคะ ตรวจสอบรายชื่อเพื่อรับสิทธิ์รับเงิน 10,000 บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะทุกคน เขาได้มีการเปิดเผยนะคะว่าสำหรับท่านผู้สูงอายุ 10,000 บาท กระทรวงคลังประกาศรายชื่อให้ประชาชนนั้นเข้าตรวจสอบสิทธิ์ในวันที่ 20 ถึง 21 มกราคม 68 ค่ะ ซึ่งให้เรานะคะเปิดไปที่แอปทางรัฐค่ะ แล้วก็ทำการตรวจสอบนะคะ โดยการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นกดไปที่ตรวจสอบสถานะค่ะ ระบบก็จะอนุญาตเข้าถึงข้อมูลและขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนนะคะ ก็ให้กดปุ่มยืนยันข้อมูลหลังจากนั้นค่ะก็กรอกเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็กดปุ่มรับรหัส SMS OTP นั่นเองนะคะ จากนั้นได้รหัสแล้วก็กรอก OTP และกดปุ่มยืนยันโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดปุ่มอนุญาตให้แอปเนี่ยเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ระบบก็จะแสดงผลนะคะว่าสถานะในการรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตก็คืออยู่ในขั้นตอนใดนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยู่ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ให้กดทบทวนสิทธิ์นะคะ ส่วนใครที่ขึ้นขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็คือได้รับสิทธิ์เงินก็จะเข้าในระบบพร้อมเพย์นะคะ ก่อนวันที่ 29 มกราคม 68 นี้นั่นเองนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจแล้วก็ยินดีด้วยล่วงหน้านะคะสำหรับพี่ป้านาคนไหนพ่อพ่อแม่แม่ปู่ย่าตายายนะคะ ที่จะได้รับเงิน 10,000 เฟส 2 นี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมเช็คเงื่อนไขนะคะสำหรับคนที่จะได้ตามโครงการนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้าเงื่อนไขเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์นะคะ ส่วนเงื่อนไขนะคะ บุ๋มลงคลิปแยกเอาไว้แล้วนะคะ เลื่อนดูหน้าช่องหน้าเพจได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม คอมเมนต์พูดคุยมาได้เลยนะเดี๋ยวไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ